ก็ยังอยู่กันที่ Monument Valley นะครับ ถ่ายทำหนัง Forrest Gump ที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับใน แล้ววิวข้างหลังของ The Window นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน Landscape arch นะครับทุกคน นี่ก็เป็นเช้าวันที่ สิบเจ็ด ของการเดินทางแล้วนะครับ ทุกคนเป็นวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ แล้วเราก็ยังอยู่กันที่ Monument Valley นะครับ กับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงเช้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะถ่ายรูปรอกินข้าวเช้า แล้วเราก็จะไปที่ Forrest Gump Point นะครับ ที่เป็นจุดถ่ายรูปในหนังเรื่อง Forrest Gump ที่โด่งดังนะครับ แล้วก็เราก็จะขับรถอีก สาม ชั่วโมงไป Arches National Park กันนะครับ และถนนข้างหลังเรานะครับ ทุกคนที่มองไปเห็น Monument Valley นะครับ คือ Forrest Gump Point นะครับ ทุกคนเป็นจุดถ่ายทำหนัง Forrest Gump ที่ขึ้นชื่อมากๆนะครับ ในหนังก็คือ Forrest Gump เนี่ยเขามาวิ่งอยู่บนถนนเส้นนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็จะเห็น Monument Valley อยู่ข้างหลังนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวเวลามาก็คือจะมาถ่ายอยู่บนถนนเส้นนี้นะครับ ทุกคน ครับ หลังจากที่เราขับรถมา สาม ชั่วโมงนะครับ ทุกคนรวมกับหลับไป หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ เราก็มาถึง Moab แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาอาหารกินนะครับ ซึ่งอาหารที่เราจะกินเที่ยงวันนี้ก็คือ Quesadilla Mobila นะครับ เป็น food truck ตั้งอยู่ข้างโรงแรมของเรานะครับ ทุกคนเขาได้รางวัล Best Mexican of Moab ด้วยนะครับ คนเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกคน ตึนตึนนี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับ เพราะว่าร้านก็คือฮอตมากจนแบบไม่มีที่นั่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมากินเติมพลังงานก่อน แล้วเราก็จะเดินทางไป Arches National Park กันนะครับ จากตัวเมือง Moab นะครับ ทุกคนขับรถเข้ามาแค่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Arches National Park แล้วนะครับ
แล้วจุดแรกก็คือ Balance Rock นะครับ ทุกคนตั้งอยู่เหมือนกับเป็นก้อนหินที่พยายามจะทรงตัวอยู่บนแท่งนะครับ
ดูเหมือนไหมครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูจุดอื่นๆต่อเลยนะครับ จุดต่อมาคือ Garden of Eden Viewpoint นะครับ เป็นสวนของหินหน้าตาประหลาดแบบนี้นะครับ อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คืออยู่ที่จุดชมวิวชื่อ Panorama Point นะครับ ทุกคนก็คือจะสามารถเห็นวิวได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะครับ ตรงนั้นเมื่อกี้ก็คือตรงแถว Garden of Eden ที่เรามานะครับ ทุกคน แล้วก็ภูเขาอันลูกนั้นนะครับ คือ Lassen Mountain นะครับ เป็นภูเขาที่สวยงามนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆกับบริเวณของ Arches National Park นะครับ แล้วก็อันนี้เรากำลังชมวิวกันอยู่ในรถนะครับทุกคน ครับ ตรงป้ายก็จะบอกว่าพวกโค้งต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ทุกคนเขาบอกว่าเกิดจากการกร่อนของหินนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือมีน้ำเข้ามาช่วยกัดกร่อนมันเพิ่มขึ้นนะครับ จนแตกออกมาทีละนิดทีละน้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายพอเวลาผ่านไปเนี่ย ก็เลยกลายเป็นโค้งๆอย่างที่เห็นนะครับทุกคน และตรงที่เรากำลังเดินไปนะครับ ก็คือ The Window นะครับ เขาบอกว่าเป็นโค้งที่หน้าตาเหมือนหน้าต่างนะครับทุกคน ซึ่งมีทั้งทิศเหนือแล้วก็ทิศใต้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใกล้ๆนะครับ แล้ววิวข้างหลังของ The Window นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับทุกคน สมกับชื่อหน้าต่างจริงๆนะครับ เห็นวิวไปไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับทุกคน The Window นะครับ โดยฝั่งนี้เนี่ยคือ The North Window นะครับ แล้วก็ติดกันเลยคือ The South Window นะครับ ไม่มั่นใจว่ามาอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วมันเป็น North กับ South ได้ยังไงนะครับทุกคน คนส่วนใหญ่ก็คือจะกระจุกอยู่ตรง The North Window นะครับ เพราะว่าใกล้ทางเดินที่จอดรถมากกว่านะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ก็จะมี Turret Arch นะครับ ทุกคนอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ เดินมาจาก The Window แค่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะครับ ทุกคนเราก็มาถึงกันที่ Double Arch นะครับ ก็คือจะเป็นโค้งสองอันแบบนี้นะครับ ทุกคนติดกันนะครับ ซึ่งความจริงแล้วก็คือจากจุดท่องเที่ยวแต่ละจุดเนี่ยแทบจะสามารถเดินไปมากันได้เลยนะครับ ทุกคน แต่ว่าเพราะอากาศมันร้อนนะครับ เขาขับรถกันหมดเลยครับทุกคน ซึ่งทุกคนได้ยินเราพูดว่าร้อนร้อนมาหลายครั้งนะครับ อาจจะไม่เก็ตว่าร้อนเนี่ยร้อนขนาดไหนนะครับ ก็ร้อน หนึ่งร้อยสี่ องศาฟาเรนไฮต์นะครับ หรือประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ทุกคน คือช็อกโกแลตที่ซื้อมาเนี่ยก็คือเหลวกลายเป็นน้ำหมดเลยนะครับ กินไม่ได้นะครับทุกคน โทรศัพท์ก็คือถ้าเอาไปถ่ายอยู่กลางแดดเนี่ยก็ดับนะครับทุกคน เพราะอุณหภูมิสูงเกินนะครับ ต้องเอาไปซ่อนให้เครื่องหายร้อนก่อนนะครับถึงจะใช้ได้ ร้อนกว่าประเทศไทยนะครับทุกคน ร้อนมากๆ มาต่อกันที่ Devil Garden Trail นะครับทุกคน โดยที่เราจะเดิน trail นี้กัน หนึ่ง กิโลนะครับ เพื่อไปดู Landscape Arch กันนะครับทุกคน Landscape Arch นะครับ เป็น arch ธรรมชาติที่ยาวมากนะครับ เขาบอกว่าอาจจะยาวที่สุดเลยนะครับทุกคน แล้วก็ในเส้นทางนะครับ ก็จะเดินอยู่ท่ามกลางแคนยอนสีส้มแล้วก็สูงๆแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็อลังการมากเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับกับ Landscape Arch นะครับทุกคน มันแบบมันบางกระจิตเดียวเองนะครับ แล้วมันก็ยาวมากจริงๆนะครับทุกคน รู้สึกเหมือนแบบย้อนยุคในอยู่ในหนังเรื่อง Jurassic Park เลยนะครับ อลังการมากนะครับทุกคน จาก Landscape Arch นะครับ ถ้าใครอยากเดินต่อนะครับ สามารถเดินต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ทุกคนจะเจอกับ Double O Arch นะครับ เป็นอีกจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะครับ ทุกคน โดยจะเป็นเลขศูนย์วางซ้อนกันอยู่คล้ายๆกับเลขแปดนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องไปถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกที่ Delicate Arch นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยมาดูกันนะครับ ซึ่งจากจุดจอดรถของ Delicate Arch นะครับ ทุกคนเราก็จะต้องเดินกันต่อประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์หรือ สองจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เพื่อที่จะไปถึงตัว arch หรือว่าตัวสะพานหินโค้งนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูว่าตอนพระอาทิตย์ตกเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกที่ฮอตฮิตที่สุดในสหรัฐอเมริกากันเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วที่ทุกคนเห็นเป็นจุดอยู่บนเขานี้ก็คือจำนวนคนที่กำลังเดินทางไปดู Delicate Arch ตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ ทุกคน คนเยอะดีมากนะครับ แล้วเราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ นี่ตรงนี้ก็คือขอบหน้าผาแล้วนะครับ ทุกคน น่าจะอยู่ข้างหน้านี้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ ทุกคน คนนี้ก็คือคนมหาศาลมากนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะจบวันแต่เพียงเท่านี้นะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นที่เมซ่าอาร์คกันต่อนะครับ
It's fun out there. It's really
Yeah, we're doing the Blue Ridge Parkway this year.
That's in uh, that's in uh, Virginia up that way.
Starts in starts over near D C.